อ่าถ้าวิสามัญคนร้ายแล้วได้เงินเพิ่มหนึ่งขั้นคืออย่างนี้ครับ กรณีที่วิสามัญคนร้ายเนี่ยถ้าก่อนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ใช้ระเบียบเก่าเนี่ยจะได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งขั้นเลยนะครับหนึ่งขั้นนะครับ หนึ่งขั้นแล้วก็จะได้เลื่อน เช่น ปะทะกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์หรือว่าวิสามัญฆาตกรรมคนร้ายเนี่ยจะมีท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเนี่ย ได้ถึงสิบแปดขั้นเลยนะครับ
เพื่อความเจริญก้าวหน้า
น่าจะประมาณสิบแปดครั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับท่านพลเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเนี่ยนะครับ
อยากได้คนทำงานที่อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าใจปัญหา
ท่านปะทะกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ท่านได้สิบแปดขั้นเลย
เทการทำงานเพื่อส่วนรวมโปรดไว้วางใจ
เพราะหลังปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มาแล้วก็ไม่ได้เป็นขั้น
เบอร์หนึ่ง นายสินชัยบุตรศิริหรือโกเบอร์หนึ่ง
ชั้นยศแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นขั้นเป็นชั้นยศแล้วได้แต่ขั้นเงินเดือนครับเขาเรียกเงินเพิ่มพิเศษสำหรับการปราบปรามผู้กระทำความผิดนะครับ
ตำบลชะอม
มันไม่ใช่รถขายอะไรแล้วครับที่เสียงดังนะครับ พรุ่งนี้จะเลือกตั้งอบตนะครับรถผ่าน รถผ่านอยู่ตลอดนะครับ เบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับ <laughs> เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์หนึ่งเบอร์สอง
ใช้คล่องหัวใจเกินร้อยสินชัยบุตรศิริหรือโกเบอร์หนึ่ง
เนี่ย อ่า อ่า อ่า
เบอร์หนึ่งตั้งใจพัฒนารู้ปัญหาอาสารับใช้วันอาทิตย์ที่
อ่า รถหาเสียงครับ
สิบเอ็ด มกราคม แปดนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกาโปรดเลือกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนายสินชัยบุตรศิริหรือโกเบอร์หนึ่งเป็นสมาชิกสภาอบตชะอมหมู่ที่แปดอีกครั้งได้คนเก่าไปพัฒนา
อ่าท่านก็อย่าไปรำคาญนะครับฟังเดี๋ยวก็ผ่านไป นี่อบต ท่านคิดดูว่ารถมันจะผ่านกี่คันเนี่ย มันสมัครกันสิบหกคน มันก็ นายกอบตอีกรวมยี่สิบคันนะวิ่งผ่านทั้งวันนะครับ วิ่งผ่านทั้งวันนะครับ <laughs> แล้วมันมีวิชามารอย่างนี้ด้วยนะ วิชามารเนี่ยฮะ เช่นสมมติว่า ไอ้ผู้สมัครเบอร์หนึ่งเนี่ย นะครับซึ่งคนในหมู่บ้านเดียวกันตำบลเดียวกันเขารู้อยู่แล้วครับว่าใครซื้อเสียงเท่าไหร่ มันก็สมมติสมมุตินะครับ ว่าเขาซื้อเสียงเสียงละสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาท ก็บ้านนี้ปรากฏว่ามีห้าเสียงเขาก็เอาเงินมาให้พันบาทนะครับ
นายสินชัยบุตรศิริหรือโกผู้สมัครสมาชิกสภาอบตชะอมหมู่ที่แปดเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอดีต
หัวคะแนนมาจดชื่อ แต่ว่าไอ้คู่แข่งเนี่ย
คนเดิมพร้อมกลับมารับใช้พี่น้องชาวหมู่
มันยอมเสียเงินครับ มันไปให้บ้านหลังที่สองเลยบอกว่าให้เลือกเบอร์หนึ่งเลย
มกราคมสองพัน
ให้เสียงละพันเลย นะครับให้เสียงละพันคราวนี้เสียงมันเริ่มแตกแล้วครับ ไอ้ห่าได้พันหนึ่งทำไมมาจ่ายแค่สองร้อย <laughs> อย่างนี้ ว่าไงลูก หนูว่าไงครับ อ่ามาหวัดดีปู่แล้วมามาหวัดดีตรงนี้มา มาหวัดดีเลยมาออกกล้องมาหวัดดีมาตรงนี้มา อ่ะหวัดดีเลยเนี่ยคุณปู่ให้ออกกล้องอ่ะหนูหวัดดีสิ อ่ะ
สวัสดีครับ
หวัดดีครับหนูชื่ออะไรครับ
ปอเต้
ปอเต้ไง ปอเต้แล้วหนูมากับใครครับ
พ่อ
มากับพ่อมามากี่คน มา
หนึ่ง
หนึ่งคนแล้วแม่ไปไหนลูกคุณแม่ไปไหน
ไปทำงาน
แม่ไปทำงานหนูมากับพ่อสองคนเหรอมากางเต็นท์เหรอลูก อ๋อแล้วหนูจะออกกล้องไงไตเติ้ลเลยมาเนี่ยฮะ <laughs> หนีมาหาเรวัตครับ หลาน <laughs> โอ้มาออกกล้องดังแล้วไตเติ้ลดังแล้วนะครับ ผมบางทีหาเสียงมากเราก็รำคาญนะ นะครับ <laughs> บางทีหาเสียงมากก็รำคาญ รำคาญตรงไหนรู้ไหม เวลาผมเปิดทีวีเนี่ย มันจะมีโฆษณาขึ้นมาก่อนเลย โฆษณารวมเพลง เสียงดังลั่นเลยไอ้เราก็เปิดเสียงเบาๆเข้าไว้นะทีวีอ่ะ แม่มันมาอยู่เรื่อยเลยไอ้ไอ้ โฆษณาวนไปวนมาอยู่เนี่ยนะฮะ สรุปแล้ว สงสัยผมไม่เลือกแล้วครับรำคาญเสียงมันนะฮะ <laughs> รำคาญเสียงมันนะครับ ไอเนี่ยฮะ ผมเห็นมีลงคลิปในช่อง สื่อออนไลน์เนี่ย เป็นคลิปตลกนะครับ เบอร์อะไรก็ไม่รู้นะครับ บอกว่า เขาพูดเป็นคล้องจองเลยนะ ทำนองว่างานไม่ทำนะครับ สร้างปัญหาต่อก่อปัญหาใหม่ <laughs> สนุกดีครับเลือกตั้ง พรุ่งนี้ไปเลือกตั้งกันนะครับเลือกตั้งเพื่อรักษาสิทธิ์เรานะครับเพื่อรักษาสิทธิ์เรานะครับ วันที่แปดก็ไปเลือกตั้งสสกันนะครับ <laughs> คิดได้พูดได้แต่ทำไม่ได้สร้างปัญหาต่อก่อปัญหาใหม่ <laughs> ก็ลองสมัครไปครับผมว่านะ ค่าสมัครมันไม่เท่าไหร่นะครับก็ลองลงไปนะครับ แดดส่อง <laughs> ปล่อยฮะไหลไม่นานครับไหลไม่นานนะฮะแดดส่องหน้าแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะไปตรงไหนมันจะไปไลฟ์ตรงไหนได้ มันต้องย้ายไปโน่นมั้ง ย้ายไปตรงเดี๋ยวนะครับ เออแดดส่องหน้าเราก็หลบสิอย่าเอาหน้าไปรับมัน อ่า โอเคไม่ส่องหน้าแล้วครับ มันส่องหลังไปแทน <laughs> อ๋อใช่ใช่ใช่ไอ้ที่มันนั่นนะ <laughs> เอ่ออะไรนะที่คลิปสนุกสนุกนายกต่วน ให้เลือกนายกต่วนนะครับสร้างปัญหาต่อก่อปัญหาใหม่นะครับ <laughs> ครับแฟนคลับจากสปป.ลาวสวัสดีครับ <laughs> เรามันก็ตลกตลกดีนะครับตลกตลกดีนะครับ แต่พยายามไม่ไปพูดเบอร์นะครับ เดี๋ยวมัน มันจะ ทำให้ชาวบ้านไปจดจำนะครับ เลือกตั้งครั้งใหม่นี่ใช่ไหมฮะเลือกตั้งสสครั้งใหม่ใช่ไหมครับ ผมทายเอานะครับ ผมทายเอานะครับ ทายเอานายกรัฐมนตรีคนต่อไป มีสองชื่อครับ ไม่ท่านอนุทินชาญวีรกุลก็อาจารย์เชน นะครับ ไม่ท่านอนุทินชาญวีรกุลก็อาจารย์เชน ผม วิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นอย่างนี้ครับคือหนึ่งเนี่ย พรรคประชาชนเนี่ย เขาประกาศมาแล้วว่าเขาไม่ร่วมงานกับพรรคของท่านธรรมนัส กล้าทำมันก็ทำให้เสียงหายไปเลยพรรคกล้าทำอาจจะได้ สี่สิบห้าสิบ เสียงนะครับ แต่พรรคเพื่อไทยนี่เขาพร้อมจะร่วมทุกพรรคนะ พร้อมที่จะร่วมกับทุกพรรคนะครับภูมิใจไทยก็พร้อมจะร่วมกับ ภูมิใจ ไอ้พรรคประชาชนของคุณเท้งนี่เขาบอกเขาไม่ร่วมงานกับคุณอนุทิน มันก็จบเลยครับ จบเลย มันก็จะเหลือกับภูมิใจไทยกับเพื่อไทยนี่แหละครับ ใครเสียงมากกว่าคนนั้นก็เป็นนายกนะครับ ก็มองได้เลยว่านายกเนี่ย ชื่ออนุทินหรืออาจารย์เชนนะครับอาจารย์เชนนะครับ น่าจะเป็นสองคนนี้ครับ แต่ถ้าท่านอนุทินเป็นนายกเนี่ย ยังไงก็ ขอความกรุณา ขอความกรุณาหน่อยเถอะ ให้ ผ่อนผันให้ คนดีๆที่เขาต้องป้องกันตัวชีวิตทรัพย์สินได้พกปืนได้หน่อยเถอะนะครับปสิบสองนะครับท่านก็จะพิจารณาหลักเกณฑ์เข้มงวดหน่อยก็ได้นะครับ ไม่เราจะไปเชียร์ใครรักใครก็ได้นะครับ อย่างท่าน พลเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเนี่ยเป็นคนดีมากนะครับเป็นคนดีมากนะครับแล้วเป็นคนกล้าชนทุก ทุก step เลยนะครับเรื่องไหนที่คนอื่นไม่กล้าพูดเนี่ยพลเอกเสรีกล้าพูดนะครับ กล้าพูดกล้าทำนะครับแล้วก็มือสะอาดนะครับมือสะอาดนะครับ แต่ว่า มัน เสียงมันไม่ถึงมันก็ไม่มีโอกาสได้เป็นนายกแล้วครับนอกจากว่าถ้าเราไปลงคะแนนเลือกตั้งท่านก็จะได้ปาร์ตี้ลิสต์เข้ามาหน่อยนะครับ เหมือนคุณพีรพันธ์ก็เหมือนกันครับคุณพีรพันธ์ก็ จะได้กี่เสียงมันอยู่ที่คะแนนปาร์ตี้ลิสต์ครับเรื่องสสเขตเนี่ยคงจะไปหวังยากนะครับคงจะไปหวังยากนะครับ ไตเติ้ลเดี๋ยวถ้าเกิดไตเติ้ลเข้ามานะครับ อาจจะช่วงสิ้นเดือนเนี่ยไตเติ้ล หลานชายนะครับ ไตเติ้ลมัติมัน เฟสวันเนี่ยอาจจะกลับไปที่ไร่องุ่นนะครับผมจะ เอามาไลฟ์คู่กันสักทีก็ได้ตามที่ เอฟ ซี เรียกร้องนะครับ ไม่รู้เขาไลฟ์คู่กับคุณปู่นี่มันจะ กล้าพูดอะไรเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> จะครับครับครับอย่างเดียวสินะครับ เติ้ลเฟิร์สวันเออเติ้ลเฟิร์สวัน คิดอย่างไรเขมรบุกลาวใช่ไหมครับ คืออย่างนี้ครับ เดี๋ยวนะ แดดมันโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมหัน หันสามรอบแล้วเดี๋ยวเลิกไลฟ์แล้ว มันจะยังไงวะเดี๋ยวนะฮะผมย้ายอุปกรณ์ก่อนดีกว่า เดี๋ยวนะครับ ลองหลบไปหน้ารถดิ แดดมันส่อง อ่ะโอเคตรงนี้น่าจะ พอใช้ได้หน่อย อย่างนี้ครับเราต้องเข้าใจบริบทของฮุนเซนมัน ไอ้ฮุนเซนเนี่ย มันต้องการสร้างกระแสความนิยมในตัวมันว่ามันสามารถปกป้อง ปกป้องประเทศมันได้ เพื่อให้ประชาชนนิยมมันกระแสมันชิบหายไว้ป่วงแล้วจากการปะทะกับไทยสองรอบเนี่ยนะครับ มันก็จะต้องหาเรื่อง จะต้องหาเรื่องจะไปทางเวียดนามก็ไม่ได้เจอตีนมาเจอไทยก็เจอตีนนะครับ มันก็มองว่าลาวดีกว่าฟาดกับลาวดีกว่า นะครับฟาดกับลาวดีกว่าเพราะลาวเนี่ย น่าจะ ทัดเทียมกับมันหน่อยนะครับมันก็ไปหาเรื่องกับลาวอีกนะครับ เดี๋ยวลาวก็เปิดศึกกับเขมรนะครับลาวก็เปิดศึกกับเขมรนะครับ เนี่ยฮุนเซนนะ มันก็จะไปอ้างว่าพื้นแผ่นดินมันทับซ้อนกับประเทศลาวแล้วมันจะไปยึด พื้นที่บางส่วนของประเทศลาวเพื่อเรียกคะแนนนิยม มันกลับคืนมาตอนนี้มันเลี่ยติดดินแล้วนะครับ ค่านิยมของฮุนเซนฮุนมาเน็ตนี่เลี่ยติดดินแล้วนะครับ ดีครับมันไปรบกับลาวนะครับ <laughs> ดีครับไปรบกับลาวนะครับ แล้ว ถ้าทางการลาวขาดเหลืออะไรมานะครับ ก็ มาติดต่อรัฐบาลไทยนะครับ จะได้ช่วยแอบสนับสนุนอาวุธให้ แอบสนับสนุนกระสุนปืนใหญ่ให้ นะครับขอจากเวียดนามมั่งขอจากไทยมั่งนะครับ ไอ้คนเกเรอย่างฮุนเซนเนี่ยมันจะได้จบสักทีนะครับ ไปยุลาวดีกว่านะครับ ลาวมีเครื่องบินรบเหมือนกันนะ นะครับ ไปทิ้งระเบิดใส่ไอ้ฮุนเซนเลยกัมพูชาไม่มีเครื่องบินรบนะครับลาวมีกี่ลำก็ไม่รู้นะครับไปทิ้งระเบิดเลยผมว่าลาวกล้าทำนะ ประเทศไทย ประเทศไทยไม่กล้าทำเนี่ยลาวกล้าทำนะ นะครับ ผู้นำลาวเขาไม่กลัวแล้วครับ เขาเป็นระบบ คอมมิวนิสต์นะครับ ถ้าคนนี้สิ้นไปเขามีคนขึ้นมาแทน แต่ที่กัมพูชาอำนาจมันอยู่ที่ตระกูลฮุน อำนาจมันอยู่ที่ตระกูลฮุนถ้าตระกูลฮุน ไอ้ฮุนเซนตายห่าไปนี่อำนาจจะเปลี่ยนแปลงเลยนะครับอำนาจจะเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ ปล่อยมันครับแดดส่องหน้านะครับ ผมย้ายสี่เที่ยวแล้วนะครับ <laughs> ย้ายสี่เที่ยวแล้วนะครับ ถ้าศักยภาพทางทหารแล้วเนี่ยเขาทัดเทียมกันนะครับลาวเขาก็มีประสบการณ์ในการรบนะครับ ลาวเขามีประสบการณ์ในการรบสูงนะครับ กับเขมรนี่ทัดเทียมกันนะครับแต่ลาวนี่เขามีพันธมิตรนะครับมีพันธมิตรนะครับพันธมิตรคือ คือเวียดนามนะครับเวียดนามนะครับ เป็นพันธมิตรกับไทยด้วยนะครับ เราก็ ดูความชิบหายของไอ้ฮุนเซนมันนะครับ เดี๋ยวถ้าระหว่างมันรบกับลาวแล้วแม่นเสือก ทำปืนใหญ่ลั่นมาทำปืนคอลั่นมาใส่ไทยไทยเปิดศึกด้วยมึงโดนศึกสองด้านเลยนะครับ จับมือกันเลยไหมลาวเวียดนามไทยนะครับแบ่งกัมพูชาแม่นเป็นสามส่วนไปเลย นะฮะ อากาศแดดนี่ดีครับเนี่ยผมนั่งตากแดดเนี่ยนะครับเพราะว่าอากาศมันเย็นนะครับ อากาศมันหนาวมันเย็นนะครับ เลยต้องใส่เสื้อแล้วก็นั่งตากแดดนี่ก็ดีครับ เสียงหัวเราะเด็กๆมาครับเมื่อคืนไม่มีคนเลยครับเมื่อคืนมีผม คนเดียวเลยนะครับ ตอนนี้เด็กๆเข้ามาจัดสังสรรค์อะไรกันไม่รู้อยู่ตรงข้ามครับ เขาบอกขออนุญาตบอกตามสบายเลยนะครับ เราเสียเงินมาเท่ากัน นะครับ ฮุนเซน มันถ้าเขมร ไอ้เขมรเนี่ยฮุนเซนนี่ถ้า ไปมีปัญหากับอเมริกาเนี่ยอเมริกาหิ้วแน่แต่มันเป็นประเทศเล็กๆนะ นะครับประเทศเล็กๆ ที่ไหนครับหิมะตกมาเป็นอาทิตย์แล้ว <laughs> ที่ผมอยู่จุดที่ผมอยู่นี่ อุณหภูมิสิบสี่องศาครับอุณหภูมิสิบสี่องศาครับ ฟินแลนด์ลบยี่สิบแล้ว ผมไม่เอาแล้วครับประเทศที่หนาวๆนะครับผมเป็นคนขี้หนาวอยู่ด้วยนะครับ ไม่ไหวนะฮะ ฮอลแลนด์ใช่ไหมครับโอ้โหหนาว มาก ดีครับก็มาฟังผมไลฟ์เนี่ยถือว่าเราเป็นคนไทยนะครับอยู่ต่างประเทศต่างบ้านต่างเมืองเราก็มาพูดมาคุยกันนะครับ มาพูดมาคุยกันนะครับผมพยายามอ่านคอมเมนต์ท่านแล้วก็จะตอบนะครับ ทุกคอมเมนต์นะฮะ ผมว่ามันหนาวไป เท่ากันหมดแหละประมาณสี่องสิบสี่องศานะครับ ปทุมกทมกาญจนบุรีอะไรเนี่ยนะครับเขาใหญ่ สวัสดีจากเต็นท์ข้างหน้าอ๋อ ไอ้นี่แสดงว่านั่งหัวเราะอยู่ข้างหน้าเนี่ยคอมเมนต์มาด้วยเนี่ยนะฮะ <laughs> หนาวทั่วกันไปหมดนะ ปกติผมใส่ขาสั้นครับนี่ต้องเอาขายาวมาใส่ครับ <laughs> ต้องเอาขายาวมาใส่ครับ บังเอิญได้กางเกงขายาวมา ได้กางเกงขายาวมาสองตัวนะครับ ท่านผู้บัญชาการภาคหนึ่งให้มาครับ ท่านผู้บัญชาการต่องผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งให้มาครับสองตัวนะครับ เขาจะให้ตัวเดียวครับ <laughs> นะครับผมแวะไปกินกาแฟไปเจอนะครับไปเจอเขาเขาบอกพี่ครับมอบของขวัญให้พี่หน่อยครับ นะครับ ผมก็บอกเฮ้ยไม่ต้องเอาไว้แจกเด็กเถอะบอกไม่เอาครับผมเคารพนับถือพี่ครับ เออถ้ามึงจะให้ก็ต้องสองตัวไม่นั้นไม่เอาเขาก็เลยต้องเอามาให้สองตัว <laughs> และไอ้ห่าถ้ามึงให้ตัวเดียวแล้วผมจะไปซักยังไงล่ะนะครับผมใช้อันนี้ไปเนี่ยผมซักแล้วมันจะได้สลับกันใส่นะฮะ <laughs> ปกติก็ไม่เคยใส่กางเกงทรงนี้แล้วครับมันกางเกงเหมือนกับกางเกง ห้าศูนย์หนึ่งกางเกงเทคนิคอลนะฮะ กางเกงเทคนิคอลนะครับ ที่ตำรวจเด็กๆเขาใส่กันนะไอ้เราแก่จะตายนะครับดันมาใส่อย่างนี้นะครับ มันใส่แล้วมันลื่นๆดีไงมันสบายดี ได้มาสองตัวครับ สวิตลบเจ็ดใช่ไหมครับโอ้โห คนไทยเนี่ย ผมเนี่ย เคยไปประสบวิบากกรรมที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ คือตอนนั้นเนี่ยเราไป เที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับพอขึ้นรถที่ ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับขึ้นรถไฟไปนะครับแล้วผมก็บอกลูกชายว่า กระเป๋าเนี่ยให้คาดสะพายแบบพ่อเลยนะครับ เขาก็ไม่เชื่อไงเขาก็ถือว่าเขาโตแล้วจบปริญญาโทจากอังกฤษแล้วนะครับเอาเป้ไปวางไว้ข้างบน เป็นเป้ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ครับ แล้วมันมีแก๊ง แก๊งที่จะขโมยนะครับ มันเอาเป้แบบเดียวยี่ห้อเดียวสีเดียวกันเลยไปวางคู่กันพอเจอไปอีกสถานีมันเอาเป้เราลงไปแล้ว พอไปอีกสถานีมันก็คว้าเป้อีกอันลงลูกชายผมบอกเอ้ยเป้เป้ผม มันก็บอกเป้มันนะครับมันก็พูดภาษาดัตช์ นะครับ มันไม่ใช่ชาวสวิตไม่ใช่ชาวดัตช์หรอกครับ ซึ่งถ้าเป็นชาวสวิตจริงๆเนี่ยเขาจะสุภาพเรียบร้อย มันเป็นพวก เหมือนกับพวกอะไรอ่ะ พวก หลบหนีเข้าเมืองมานะครับอาศัยโจรกรรมบนรถ ไม่รู้ผมเนี่ยนั่งไลฟ์เนี่ยผมยังมีกระเป๋าผมผมก็ยังกอดสมบัติผมอยู่อย่างเงี้ยนะครับจะเป็นลมล้มไปก็สมบัติผมก็อยู่ในนี้มีอะไรก็ต้องยัดอยู่ในนี้ทั้งหมด นะครับ มันต้องระมัดระวังนะครับ เดี๋ยวมาอีกแล้วเบอร์อะไรอีก เมื่อกี้เบอร์หนึ่งไปแล้ว โอ้โหไอ้ห่าเบอร์หนึ่งนี่ กูว่ามึงใช้งบหาเสียงเกินแล้วละมั้งวนอยู่อย่างเงี้ยแหละครับเนี่ย เราเรากำลังสำหรับเรากับเขมรนี่ ดีแล้วครับที่รัฐบาลกับทางทหารไม่ยิงตอบโต้ไปทำให้เปิดสงครามครั้งที่สามนะครับ มันเดือดร้อนไงเดือดร้อนชาวบ้านต้องไปอยู่ศูนย์อพยพกันเป็นแสนแสนคนเลยนะครับ แต่เราประท้วงไปอย่างนั้นถูกแล้วครับประท้วงไปถูกแล้วครับเพราะมันยิงมานัดเดียวไง ยิงมานัดเดียวนะครับ ยิงมานัดเดียวทำให้ชาวโลกเขารู้ว่า เรานี่ มัน นั่นฮะ เรานี่มัน เป็นสุภาพบุรุษจริงๆเด็กช่างตีกันใช่ไหมครับ เด็กช่างตีกันเนี่ย มันเป็นวัยที่มันจะฟาดกันน่ะ ก็นัดเลยครับ นัดเลยนะครับจะช่างกลไหนก็ช่างกลไหนนะครับส่งมาฝ่ายยี่สิบคนนะครับ แล้วมึงไปวิ่งต่อยกันในสนามเด็กเล่นเลยนะครับไอ้ในสนามฟุตบอลเลยนะครับ นะต่อยกันฮะห้ามมีอาวุธ หมัดล้วนๆนะครับ กระทืบกันให้สะใจไปเลยนะครับ แล้วก็ประกาศเป็นแชมป์ ต่อไปมันจะได้ฝึกมวยไทยกัน จะได้ฝึกมวยไทยกันนะครับ เห็นแก้กันมาตั้งแต่สมัยผมแล้วนะห้าสิบปีแล้วนะครับยังแก้กันไม่ได้เลยนะครับ ก็มีสนามประกวดให้ขึ้นชกบนเวทีเลยก็ได้นะครับ เอาขึ้นชกมันอยู่ในวัยกำลังฮึกนะ ให้สวมนวมชกกันไปเลยนะครับจะร้อยคู่ก็ได้นะครับ ขึ้นชกกติกามวยไทยไปเลยนะครับ แล้วก็ใครชนะมากกว่าเขาบอกอันนั้น ไอ้ ไอ้วิทยาลัยนั้นเป็นพ่อวิทยาลัยนี้นะครับ ให้มันได้ระบายพลังมันนะฮะ แต่ว่าหนูอย่าไปเอาอาวุธเอามีดเอาปืนไปยิงกันนะมันจะติดคุกติดตารางลูกนะครับ ก็สวมนวมกันครับให้สวมนวมกันเลย ไอ้ ไอ้มหาลัยนี้ ยี่สิบคนมหาลัยนี้ยี่สิบคนแล้ววิ่งต่อยกันเลยนะครับวิ่งต่อยกันเลยจนกว่าจะเหลือคนสุดท้าย นะครับ วิทยาลัยไหนชนะก็บอกว่าเป็นพ่อสถาบันนั้นนะครับ อีกวิทยาลัยหนึ่งก็ เอาไปฝึกนะครับไปฝึกมวยฝึกอะไรกันให้เก่งนะครับ ในเมื่อห้ามไม่ฟังมึงก็ฟาดกันเลยนะครับเอาให้พับกันไปข้างหนึ่ง เราถือว่า ถ้าชักเขย่อแข่งกันมันก็ไม่สะใจไง นะครับชักเขย่อแข่งกันมันไม่สะใจ <laughs> นะครับ คดีของ พลเอกต่อศักดิ์ไม่เงียบครับกำลังดำเนินการอยู่นะครับกำลังดำเนินการไต่สวนอยู่นะครับไม่เงียบครับไม่เงียบนะฮะไม่เงียบครับ ไม่เงียบดำเนินการต่อเนื่องเลยครับนะฮะ นะครับ พลจัตวาบ้านเราไม่มีคือเราเปลี่ยนเป็นพันตำรวจเอกพิเศษครับ จากพันเอก พันเอกหรือพันตำรวจเอกเนี่ยเดิมจะเป็นพลจัตวาเช่นยกตัวอย่างลูกชายผมคนบนคนโตเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น ถ้าเป็นสมัยโบราณก็จะเป็นพลจัตวาได้เจ็ดปีแล้วนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเขายกเลิก พลจัตวาไปนะครับ เป็น พันตำรวจเอกพิเศษนะครับทหารก็เป็นพันเอกพิเศษนะครับ ครับเดี๋ยวแดดส่องหน้าและพอแค่นี้ก่อนนะครับ